สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ เอามา วันนี้ผมพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์วันนี้ผมพา พามาดูงานประมูลครับ อ่ะดูดูดูบรรยากาศ คนเยอะมากครับ เนี่ยเขามาร่วมรอรอเวลาที่จะประมูลกันนะครับ ก็บรรยากาศการประมูลจะเป็นแบบนี้นะฮะ อ่ะนี่เดี๋ยวผมจะพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเราดูรถ แล้ววันนี้จะได้สักคันไหมได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง มามาดูมาดูมาดูอ้าวมาครับ คันนี้เป็นรถน้ำหัวยาวนะ ผมดูเบื้องต้นถังสวย ดูเครื่องก่อน เครื่องเป็น หก บี ดี ครับ หก บี ดี นะครับ หก บี ดี ตัวนี้น่าจะเป็นเอ่อ ตัวหัวยาว ที เอ็กซ์ ดี นะตัวนี้ หก บี ดี เกียร์อะไร เกียร์ล็อกกี้ ห้า เกียร์ครับ ชัสซีก็มีช่วงตรงนี้แต่ไม่ถึงกับผุนะ ช่วงหลังถือว่าใช้ได้ถัง น้ำสวยครับคันนี้นะฮะ ดูคันนี้จะเป็นยังไง จะไปจบที่เท่าไหร่ เดี๋ยวดูกันครับ ไม่รู้ว่าจะมีกี่คันจะได้กี่คันจะแบบไหน แต่ผมว่าราคาน่าจะแรงอะทั่วฟ้าเมืองไทยมาอยู่นี่หมดเลย คนเยอะมาก ที เอ็กซ์ ดี คันนี้น่าสน เราดู โค้ดชัสซีครับ โค้ดชัสซี เอช ที อาร์ นี่ เอช ที อาร์ ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ราคาจะไปเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกัน ผมจะได้กลับบ้านไหม ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ถือซะว่ามาเที่ยว ชัสซีสวยอยู่นะ ทางหลวงชนบทนะวันนี้ ชัสซีถือว่าดูดี แต่ก็มีซับในบวมๆหน่อยฝั่งนั้น แต่ก็ไม่ถึงเสียหายอะไรครับใช้ได้ ส่วนคันนี้มาดู นิสสัน เอ๊ะ โอ้ เครื่อง นิสสัน นิสสัน เอ๊ะ นิสสันหรือฮีโน่นะ เหมือนฮีโน่จัง ฮีโน่นะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดูชัดๆก่อน ฮีโน่ครับ <laughs> ผมละบ้าจริงๆเลย ฮีโน่ เอฟ เอฟ โอ้ยตาย <laughs> นี่ ชัสซี เอฟ เอฟ ครับ เครื่อง อี เอช เจ็ดร้อย ป้ายเขียว อ่ะ ตรงรุ่นครับ เนี่ย เครื่อง อี เอช เจ็ดร้อย ป้ายเขียวเห็นไหมครับ นี่นี่นี่ คำว่าป้ายเขียวก็คือป้ายตรงนี้จะสีเขียวนะ ใน ภาษาที่พวกผมเรียกกัน อี เอช เจ็ดร้อย ป้ายเขียว คันนี้นะครับ เอฟ เอฟ ครับ ฮีโน่ เกียร์ อี เอช เจ็ดร้อย เครื่อง อี เอช เจ็ดร้อย ครับ ปั๊มเยิ้มมาก ปั๊มเยิ้มมาก แต่ว่าเครื่องแบบนี้ก็น่าจะใช้งานได้ทำงานได้ครับ ติดได้ เป็น power เป็นเรื่องปกติครับ ตัวนี้เป็น power อยู่แล้วนะ ชัสซีครับมา ฝั่งนี้สวยครับ กระบะครึ่งเดียวเหมือน เหมือนเคยวางเคนนะเนี่ย เหมือนเคยวางเคนแล้วถอดเคนออกนะผมว่า หรือเปล่า <laughs> กระบะ ตอน ปึ๊บ เสื้อเผาชัสซีชัสซีดูดีค่อนข้างสวยเลย เอฟ เอฟ ตัวนี้นะครับ ป้าดีครับ เอฟ เอฟ ตัวนี้ค่อนข้างจะดูดีนะ ดูหัวรถก่อนจะเป็นยังไงครับ สวยอยู่ครับ ดูดี อืม แล้ววันนี้มีรถทั้งหมดสี่คัน หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เอฟ เอฟ ตัวนี้ผ่านไป แล้วมาดูรถตักคันนี้ครับ คันนี้น่าจะเป็นพระเอกของงานวันนี้นะ ตัวนี้น่าจะเป็นพระเอกของงานครับ คาวาซากิแล้วผมไม่เก่งรถตักอ่ะ ต้องดูยังไงอ่ะรถตัก รุ่นไหนเนี่ย เอา เอาเป็นว่าเนี่ยเขาจะเรียกเขาเรียกประมูลแล้ว ผมไปลงชื่อไว้ละ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เอาดู รถตักคันนี้ใช้งานอยู่แน่นอน คือ น้ำมันพวกยางมะตอยเลยเต็มเลย นะฮะ เอาดูต้องใช้งานอยู่แน่นอนครับ รถตักคันนี้ ใครจะได้ไปเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ แล้วนี่อีกหนึ่งคันครับ สี่ล้อกลางโตโยต้า สี่ล้อกลางโตโยต้าครับ โตโยต้าไดนาตัวประตูเว้าตัวนี้น่าจะเป็นเครื่อง สิบสี่ บี นะ เนี่ยครับ สิบสี่ บี ไหม เนี่ยครับ สิบสี่ บี หนึ่งร้อยสิบห้า แรง ถือว่าดูดี ตัวนี้ผมอาจจะ อาจจะพยายามเอากับร้านให้ เอฟ ซี เราให้พี่น้องเราได้ดูกันนะ ตัวนี้นะ กระบะเหล็กครับ ชัดซีชัดซีดูดีเลยตัวนี้ ชัดซีฝั่งนี้ก่อน สวยครับ เออเอาคันนี้กลับบ้านดีกว่า เอาให้ได้แล้วมั้งเนี่ย กระบะเหล็กด้วย เป็นกระบะสวยด้วย อ่ะดูดิ พื้นกระบะโครงกระบะชัดซีสวยมาก แต่รถจะวิ่งเยอะหน่อยแหละ ก็ไม่เป็นไรครับ เป็นเรื่องธรรมดา เครื่องล้างทำความสะอาดออกก็ดูดีครับ ขับได้วิ่งฉิวแน่นอนนะครับคันนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะจบไปเท่าไหร่ แล้วมาดูกันว่าจะได้ไหม เดี๋ยวไปดูดูรถตักอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อกี้ดูรถตักยังไม่ละเอียดเลย เอาดู เครื่อง หก บี บี เหรอ ใช่เหรอ ตัวนี้น่าจะเครื่อง หก บี หก บี บี หก บี บี แหละเนี่ย นะครับ เออ เครื่องหาอะไรง่ายนะ <laughs> เครื่อง หก บี บี เนี่ย เอาจริงๆ หาอะไรโคตรง่ายเลย <laughs> อ่ะโอเคเขาจะเรียกประมูลแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปประมูลแล้วก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าได้คันไหนบ้างนะวันนี้นะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับผม วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเอาดูดูดู คนเพียบเลยเต็มเลยเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม โอเคเรียบร้อยครับมา สรุปยอดนะเราได้ หนึ่งคันนี้สองคันนะครับที่เราได้นะ เราได้ทั้งหมดสามคันแฟ้ม แฟ้มเราได้กี่คัน สาม คันไหนมั่ง
มีคันนี้ อันนี้อันนี้ครับ
ยกเว้นรถตักใช่ไหมรถตักเราไม่ได้นะ เดี๋ยวย้ายไปถึงร้านเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง รายละเอียดต่างๆจะเล่าให้ฟังนะครับก็ รถคันนี้ดูดิพอหัวลงแล้วดูยืนเนี่ยยืนพื้นสวยๆนะฮะ ยืนพื้นสวยนะครับคันนี้ก็ดูดีเลยเดี๋ยวเอาหัวลงอะไรเดี๋ยวมาย้ายย้ายกลับร้านเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปไล่รายละเอียดกันว่าอะไรแบบไหนยังไงนะครับ ต้องทำอะไรบ้างคันนี้แทบ ไม่ต้องทำเลยนะล้างทำความสะอาดเครื่องถ้าเครื่องมีปัญหาก็ทำหน่อยแต่ผมว่าเครื่องไม่มีปัญหาขับได้วิ่งได้เขาบอกว่าขับมาจอดทุกคันแต่สภาพเครื่องจะแค่ไหนนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ ป๋าวันนี้เราได้กี่คันนี่
ได้สามคันครับ
สามคันนี่แผนกประมูลผมกว่าจะจบกันเนาะโอ้นาน แล้วออกออกไปกินข้าวแล้วเพิ่งเข้ามาแล้วก็เนี่ยครับ วันนี้ก็สนุกสนานกัน
ไม่ได้แต่คาวาซากิคันเดียว
<laughs> รถตักนี่เราไม่ได้นะ รถตักราคามันมันไปไกลไปไกลกว่าที่เราคิดพอราคาไปไกลกว่าที่เราคิดปุ๊บ เราก็ไม่เอาครับรายละเอียดส่วนย่อยเราค่อยไปคุยกันที่ร้านว่าจะเอาคันไหนไปเสียงเป็นยังไงแล้วก็จะเปิดราคาขายเท่าไหร่เราค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอฟ ซี พี่น้องเรานะครับเอ้า ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้การันตีความถูกชื่อนี้การันตีความมันชื่อนี้การันตีความมาตรฐานเช่นเคย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับบ๊ายบาย สวยอยู่นะดูดิดูรายละเอียดดิ ดูดีนะ